วันใหม่กับน้องอิงทำไมต้องแยกกันอยู่คนละวงนะเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยลูกสาวสาวสาว <laughs> ก็บอสโจแล้วก็มีการเปิดตัวน้องวันใหม่ในวงสองไปแล้วเนาะก็เหตุผล ที่ทำให้ น้องอิงกับน้องวันใหม่ต้องแยกกันทั้งที่ตอนช่วงแรกน้องบอกว่าพ่อโจบอกว่าให้ไปอยู่กับ น้องอิงเด้อทั้งรำเก่งอะไรเก่งอะไรแบบเนี้ย เหตุผลหลักๆเท่าที่ฟังบอสโจพูดนะครับ ว่า ให้น้องวันใหม่ไปอยู่วงสองเพราะว่าลุงเชื่อเลยก็คือคอนเทนต์ เนื่องจากว่าน้องวันใหม่อยู่วงหนึ่งเนี่ยคนทำคอนเทนต์ด้วยอ่ะไม่มี เยอะพอนะก็มีทำกับแม่ปริ ทำกับ แม่จินเนาะพ่อต้นแม่จินแล้วก็ คนอื่นก็ไม่ได้ทำแล้วคอนเทนต์มันเลย น้องวันใหม่กำลังมีกระแสในโลกออนไลน์โลกโซเชียลในเรื่องการพูดใช้คำพูดคำจาของเด็ก ของคนอายุขนาดนี้แล้วก็ ใช้คำพูดคำจาประมาณนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของพ่อพ่อแม่แม่ หลายๆคน แล้วก็มีกระแสบางกระแสนะครับอันนี้ดีดูใต้คอมเมนต์นะว่า พ่อกรรชัยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้าย ผู้บริหารคงดูภาพรวมแล้วว่าถ้าไปอยู่วงสองอ่ะจะดีจะมีคอนเทนต์ที่ดีกว่า เพราะโจก็เลยมาเปิดแล้วก็ส่งน้องวันใหม่นะครับให้ไปอยู่ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะเปิดตัวเมื่อคืนนี้ ลุงในความเห็นของลุงนะในความเห็นของลุงที่มองเข้าไป น้องวันใหม่นะมีโอกาส ปังดังแต่อาจจะเทียบ เมื่อถ้าจะเปรียบเทียบกับน้องอิงนะ คงจะ อีกห่างไกลเพราะว่า บุญบารมีมันไม่เท่ากันแต่ถามว่าปังดังขนาดไหนลุงตอบไม่ได้ตอบได้แต่เพียงว่า พื้นฐานชีวิตหรือ ลักษณะบุคลิก ก่อนข้างล่างเวทีกับบนเวทีนะ ไม่เหมือนน้องอิงหนึ่งอย่างแล้วก็ความน่ารัก หรือสตอรี่เรื่องราวของน้องวันใหม่ ยังไม่เข้มข้นเท่ากับน้องอิงที่บอสโจ ปั้น มากับมือปั้นมาด้วยตัวเองแบบวันต่อวันวันต่อวันเลยนะครับส่วนน้องวันใหม่นะอยู่ได้ 3-4 เดือนแล้วเนาะ ก็มีกระแสเพิ่งมีกระแสได้เดือนนี้แหละ ในการทำ คอนเทนต์กับพ่อกรรชัยนะแล้วก็การไปอยู่วงสองเนี่ยก็ได้คู่หูก็คือ น้องหมิวนะหมิวชนทิชา ทำให้เข้าคู่กันอายุเท่ากันไง แล้วทำคอนเทนต์มันก็สนุกสนานรวมทั้งพ่อกรรชัยก็มีคน ทำคอนเทนต์ที่วงสองด้วยดึงคนไปอยู่วงดูวงสองได้เพิ่มเติมนะ ส่วนน้องอิงอยู่วงหนึ่งก็มี เขาเรียกความเสถียรหรือความปังความดังในตัวน้องอยู่แล้ว ของตัวน้องอยู่แล้วแล้ววงหนึ่งมันนิ่งอยู่แล้วงานเงินมันเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว น้องอุ๋งอิงก็ไลฟ์เอง ไลฟ์สดเองบ้าง คนโน้นคนนี้ถ่ายบ้างแล้วก็ยังมีคนที่เล่าข่าวเกี่ยวกับน้องอยู่นะครับส่วน น้องวันใหม่หรือ น้องหมิว ชนทิชาก็ยังไม่มีคนช่องนอกที่ทำข่าวคราวเกี่ยวกับน้องมากนัก เมื่อเทียบกับน้องอิงแล้วเนี่ยน้องอิงสามารถทำวงหนึ่งให้ปังดังเสถียรไปข้างหน้าเรื่อยๆได้ บอสโจเลยตัดสินใจ เอาน้องวันใหม่นะครับไปอยู่วงสองนี่คือเรื่องราว ความเป็นมาเป็นไปนะเท่าที่ลุงเข้าไปดูแล้วก็หัวใจสำคัญก็คือ พ่อกรรชัยนะครับ คุยกับบอสโจแน่ๆว่า ให้คนนี้มาอยู่เฮ้อะอยู่เฮ้อะอันนี้นี่ในใจนะให้มาอยู่เฮ้อะมันจะดีโน่นนี่นั่น1 2 3 4แล้วก็เป็น นิมิตหมายที่ดีคือคนรุ่นเราคราวเดียวถ้ามีที่คุยมีอะไรมันจะดีส่วนน้องอิงจะคุยกับใครต่อมีใครเล่นนะตอนที่น้องวันใหม่ไปที่บ้านน้องอิงคราวนั้นก็ เล่นกันสนุกสนานตามภาษาคนอายุ ใกล้ๆกันนะก็ได้คุยได้พูดได้คุยกันได้อยู่ น้องอิงก็ต้องหาคนคุยที่มันอายุใกล้เคียงกัน ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีใครก็มีน้องหญิงเนาะ หญิงหญิง ก็มีโอกาสที่จะ มีกระแสเพราะว่าเท่าที่ลุงดูเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะใครเห็นด้วยก็ลุงคอมเมนต์หน่อยที่ว่าน้องหญิงหญิงนี่ไม่ธรรมดา นะทั้ง หน้าตาท่าทางและน้องอุ๋งอิงเลือกเข้ามาเองด้วย เป็นอะไรที่ ดูแล้วน่ารักอีกคนหนึ่งของวงหนึ่งนะ วงหนึ่งส่วนพระเอกออฟนั้นไม่ต้องพูดอะปังปังดังอยู่แล้วนางเอก ออมแอมก็ปังดังไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับนี่แหละเหตุผลความเป็นมาเป็นไปที่น้องวันใหม่ กับน้องอิงก็ต้องแยกกัน นะใครเห็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์บอกลุงนะก่อนที่จะไปอย่างอื่น ดูตัวเองนะดูแลสายตาฝากไว้นะครับ นี่เฉพาะ FC ไลน์จริงๆนะใช้แว่นตาทั่วๆไปอ่ะมันไม่มีตัวกรองแสงเลยทำให้แสบเป็นเลนส์พลาสติก นะ ตัวก็เป็นพลาสติกกรอบๆแตกๆ60-70 เหมือนกันเถอะเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้นี่มีตัวกรองแสงอย่างดีเห็นไหม เลนส์กระจกแท้คุณภาพครับแก้วนะลองเปิดใจใช้ดูแล้วจะรู้ว่ามันสุดยอดเปลี่ยนได้ที่นี่เลย199ส่ง49เปลี่ยนซะ199ส่ง49เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วลองดูมาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนจะคุณภาพกว่ากันนะลองใช้ดูเปิดใจนะครับแต่พอ FC ล่ะหาไม่ได้นะทั่วๆไป ส่วนเรื่องราวของน้องอิงที่จะ มีต่อไปก็คือไวๆนี้นะครับจะมีเพลงของน้องออกมาตอนนี้ให้น้องท่องและยังไม่เข้าปาก เดี๋ยวเข้าปากคงจะได้บันทึกเสียงแล้วคิดว่าเรามาดูกันซิว่าเพลงน้องจะ1วัน1ล้านวิวเหมือนกันในอดีตไหม ลุงยังมั่นใจและเชื่อใจว่า 1 วัน 1 ล้านวิวเพราะว่าฐาน FC ที่รักจริงๆอ่ะตอนนี้ก็อาจจะ ไปดูเรื่องอื่นสนุกสนานเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างแต่สุดท้ายอ่ะคงจะต้องกลับมาดูเรื่องน้องอยู่ดี นะใครเห็นด้วยกับลุงก็คอมเมนต์มา วันนี้ ระหว่างน้องวันใหม่กับน้องอิงต้องแยกกันแต่วันหน้าอาจจะมารวมกันอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปน้องอิงกับน้องวันใหม่ ที่เป็นเรื่องราวสนุกสนาน เพื่อที่จะ ไม่ต้องฟังลุงมากนักดูคลิปให้มันสนุกนะเอาดูครับ
เด็กวัย13จากบุรีรัมย์มาตามความฝัน เดินทางมาออดิชั่นเพื่อให้ฝันตัวเองเป็นจริง ก็อยากเดินตามไอดอลของหนูคือพี่อุ๋งอิงแรงบันดาลใจในชีวิตจริง ผู้ไม่หยุดนิ่งการพัฒนา บอกคิดเลยว่าสิได้มาอยู่กับเพิ่นอีหลี ขอบคุณพ่อแม่ FC ที่คอยให้การเกื้อหนุน ถือว่าเป็นบุญของอนันตยา เพิ่นให้ฉายาหนูว่าหมอลำเบบี หมอลำน้องใหม่ชื่อเสียงก็ยังบ่มีขอแรงใจพ่อแม่ FC ฝากหนูคนนี้ไว้ในอ้อมใจ ต่อจากนี้ไป หนูจะตั้งใจฝึกร้องฝึกลำด้วยเกียรติเด็กวัย13สิขอเดินตามพ่อโจพร่ำสอน สิ่งไหนบ่ดีช่วยกล่าวตักเตือนด้วยความอาทรวันใหม่คนนี้ขอวอนช่วยเมตตาอีหลาแน่เด้อ
บ่เคยห่างบ้านจักเทื่อพอแต่มาห่างมื้อนี้ล่ะค่ะก็เลย
13 ปีเนาะ
ได้ให้แหน่
ถือว่าเป็นบุญของอนัน ตยา เพิ่นให้ฉายา หนูว่าหมอลำเบบี หมอลำน้องใหม่ ชื่อเสียงก็ยังบ่มี ขอแรงใจพ่อแม่ FC ฝากหนูคนนี้ไว้ในอ้อมใจ ต่อจากนี้ไป หนูจะตั้งใจฝึกร้องฝึกลำ ด้วยเกียรติเด็กวัย 13 สิขอเดินตามพ่อโจพร่ำสอน สิ่งไหนบ่ดีช่วยกล่าวตักเตือนด้วยความอาทร วันใหม่คนนี้ขอวอน ช่วยเมตตาอีหล่าแน่เด้อ วันหน้าหากได้พบเจอช่วยเป็นแรงใจ หมอลำเบบี
สนุกไหมครับนะสนุกก็คอมเมนต์มาบอกไม่สนุกก็คอมเมนต์มาบอกคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>